นายสุพจน์ต่ออาจหารปลัดจังหวัดระยองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดระยองค่ะพร้อมด้วยพันตำรวจเอกไพฑูรย์ปาปะคังผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านฉางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมจับกุมนายพงพรดวงรัตน์อายุ54ปีค่ะซึ่งอยู่บ้านเลขที่ 43 หมู่ 7 ตำบลสำโรงทาบ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ พร้อมด้วยแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาอีก 12 คน เป็นชาย 8 หญิง 4 หลังได้รับร้องเรียนว่ามีแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาทำงานก่อสร้าง ที่แคมป์ก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสีย ที่อยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านฉางค่ะ โดยเบื้องต้นนะคะได้จับกุมและแจ้งข้อกล่าวหากับนายพงพรดวงรัตน์นายจ้าง ในข้อหาให้ที่พักพิงบุคคลต่างด้าวได้เดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะส่วนแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาทั้ง 12 คนได้แจ้งข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ส่วนในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีพันตำรวจเอกสันติพิทักษ์สกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิได้รับแจ้งจากสายข่าวค่ะว่ามีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาโดยใช้รถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้าแจ๊สสีดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียนเป็นพาหนะจนกระทั่งเวลา 2 นาฬิกาพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้าแจ๊สสีดำหมายเลขทะเบียนกท8197 ฉะเชิงเทราขับผ่านหน้าป้อมตำรวจซึ่งอยู่ที่ตำบลชะแลหมู่ 2 มุ่งหน้าไปทางอำเภอทองผาภูมิเจ้าหน้าที่จึงได้ขับรถติดตามไปพร้อมกับส่งสัญญาณให้คนขับหยุดรถแต่ปรากฏว่าคนขับไม่ยอมหยุดค่ะยังคงขับรถหลบหนีจนถึงบริเวณทางเข้าเมืองเก่าสวนป่าเกริงกระเวียรถยนต์เกิดเสียหลักพุ่งลงข้างทางไปเกยอยู่กับกองดินเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวคนขับนะคะได้ชื่อมาว่านายจรัญไม่มีนามสกุลค่ะซึ่งอายุเพียง 24 ปีเป็นชาวอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะตรวจค้นภายในรถพบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา 8 คนชาย 3 หญิง 5 นั่งแออัดอยู่ภายในสภาพได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะนายจรัญคนขับให้การในเบื้องต้นว่าได้รับการติดต่อทางโทรศัพท์จากชายไม่ทราบชื่อและนามสกุลให้ไปรับแรงงานที่หลบซ่อนตัวอยู่ที่ริมทางบ้านทิโครงหมู่ 4 ตำบลปรังเพ อำเภอสังขละบุรีและก็ให้นำไปส่งที่ลานมันก่อนถึงเขตเทศบาลตำบลท่าขนุนตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิค่ะหากทำสำเร็จก็จะได้ค่าจ้างเป็นเงินจำนวน 5,000 บาทค่ะ